ก็ผมโควิดสิบเก้าเอกใส่เลยเนี่ย แรปเปอร์คำเมืองโควิดสิบเก้า จัดไป ก็เกิดมาตั้งอยู่ดับไป เกิดมาตั้งอยู่ดับไปบัลลังก์จะปากันตายด้วยโรคร้ายโควิดมันมาแพร่มาติดมนุษย์โลกตั้งหลายเต้าขุนมูลนายคนเฒ่าคนหนุ่มติดกันเป็นกลุ่มตึงข้าตึงสูแยกกันเราอยู่ถ้ารวมหมู่ตายแน่ ฮึ ฮึโยโยโย โควิดก็โควิดโควิดบัลลังก์จะปากันตายด้วยโรคร้ายโควิด กะฮักกะยุกะของฮาดีดีบัลลังก์จะตายเป็นผีก็ย้อนเขาเอามาติด เมืองจีนละฮักกะบ่เคยไปเกาหลีเหนือเกาหลีใต้เยอรมันอังกฤษ แล้วโควิดก็มันมาติดได้อย่างใดกะฮาอย่างมาตุกใจกะฮาอีดฮาอีด เย่เย่ เกิดมาตั้งอยู่ดับไป เกิดมาตั้งอยู่ดับไปบัลลังก์จะปากันตายในโรคร้ายโควิดมันมาแพร่มาติดมนุษย์โลกตั้งหลายเต้าขุนมุนนายตึงเท่าตึงหนุ่มติดกันเป็นกลุ่มตึงข้าตึงสู่ถ้าแยกกันเราอยู่ถ้ารวมหมู่ตายแน่ กะทีแรกละหากะกันอุ่นใจเพราะคิดนะว่ากะเมืองไทยของเฮาบ่ได้ใกล้ชิด อู่ฮั่นกับประเทศไทยเล่นมันอยู่กันคนละแดนละแผนที่คนละทิศ เพื่อแป๊บเดียวละมันมาอยู่ญี่ปุ่นแป๊บเดียวมันบุญไปประเทศอังกฤษ มันติดมากับพี่น้องเมืองจีนมันขี่มากับเครื่องบินเนี่ยไหลเข้าไทยติ๊กติ๊กอ่าดัน ดัน ก็เกิดมาตั้งอยู่ดับไป เกิดมาตั้งอยู่ดับไปบัลลังก์จะปากันตายด้วยโรคร้ายโควิดมันมาแพร่มาติดมนุษย์โลกตั้งหลายเต้าขุนมูลนายก็ตึงเท่าตึงหนุ่มติดกันเป็นกลุ่มตึงข้าตึงสู่ถ้ารวมกันเราอยู่ ตายแน่ แยกกันเราอยู่ล้มหมู่ตายแน่ กับเมืองอื่นเขาเล่งแต่งวัคซีนกับเมืองเฮาแต่งมาดิ้นจะเต้นสู้โควิด บางคนมาแต่งเพลงปลูกใจเฮ้อพี่น้องชาวไทยจะเอาไว้สู้โควิด ประเทศอื่นเขาปิดเมืองกันลุ่มลุ่มประเทศเฮานี่ใจจุ่มแล้วบอกอย่างใดก็บอกปิด ใกล้ตายมาปากันสวดมนต์เพื่อจะลุล่วงโป๊นเนื้อผ่านพ้นโควิดแต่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 ธรณีกันแสง อกุศลธรรมา อกุศล ธรรมา อ่า ของพริก ไออย่างแอน